สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ เริ่มงานแล้วครับผมเนาะ กับโคกหนองนาโมเดลของพวกเราครับผม โคกหนองนาโมเดล 3 ไร่ครับ ของงานของพัฒนาชุมชนครับ แปลงของบ้านตาเหืองครับ ตำบลลำดวน อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ครับ กับการเริ่มทำงานวันแรกของพวกเราครับผม กับเจ้า SK 200 SM ครับ เจอน้ำแล้วครับ ความลึกแค่เมตร 50 ครับ เจอตาน้ำครับ แต่จะเป็นดิน ด้านล่างเป็นดินกรวดครับ แต่เจอตาน้ำแล้วฮะ ก็น่าจะมีปัญหาเรื่องของการขุดชั้น 2 แล้วครับ ว่าจะทำยังไง แต่ถ้าน้ำออกไม่เร็วมากก็ไม่น่ามีปัญหาเรื่องการขุดเจาะครับ แต่ว่าถ้าปัญหาเรื่องของการขุดก็คือ ถ้าเจอตาน้ำใหญ่เนี่ย มันจะเกิดปัญหากับพวกเราในการทำงานครับ แล้วคนขับจะใช้วิธีไหนในการขุดครับ บ่อนี้ความลึกอยู่ที่ 6 เมตรครับ มีสองตะพักครับ ตะพักแรกครับ ความลึกอยู่ที่เมตร 50 ครับ ลาดเอียง 45 องศา แล้วก็ทิ้งเบิร์มมาที่ 2 เมตรครับผม เมตรแล้วก็ลงไปอีก 4 เมตร 50 ครับ รวมความลึกของจุดลึกสุดของบ่อนี้ก็อยู่ที่ 6 เมตรครับผม โอ้ แต่ว่าน้ำใสครับ น้ำซึมออกมาใสสวยเลยครับ แต่ดินอย่างนี้ขุดง่ายอยู่ครับ เพราะว่าดินมันอ่อนเนาะ ดินมันยังหน้าดินมันยังนิ่มนวลมากเลยฮะ ดินมันยังนิ่มเลย ขุดง่าย แต่ว่ามันจะมีการติดบุ้งกี๋ แล้วก็สองคือน้ำมันซึมเนาะ ว่าช่วงนี้มันยังเป็นช่วงเดือนพฤศจิกาอยู่ครับ แต่มันก็ไม่แน่เสมอไปครับเนาะ บางทีพื้นที่บางพื้นที่นี่น้ำถึงเดือน 5 เดือน 4 เดือน 5 ก็น้ำก็ซึมเหมือนกันครับ แต่ว่าตรงนี้ก็คือว่าเราขุดเดือนพฤศจิกาครับเนาะ ปลายพฤศจิกาแล้วช่วงนี้ อากาศก็เย็นสบายครับ โชเฟอร์ก็เปิดแอร์ก็หนาวก็เปิดกระจกเอาเลยครับช่วงนี้ วันนี้ถ้าไม่มีปัญหาอะไรครับ ชั้นบนบ่อนี้น่าจะจบครับ เพราะว่าเป็นบ่อที่ไม่ใหญ่มากครับ เป็นบ่อความลึกแค่6 เมตร แล้วก็ มวลดินทั้งบ่อก็อยู่ที่1,000 คิวครับ พวกเราก็ไม่ได้เริ่มงานช่วงสายๆวันนี้ฮะ แต่ว่าโดยฝีมือแล้วก็ประสบการณ์ผมว่า ชั้นบนจบแน่นอนวันนี้ จริงๆแล้วถ้าได้เริ่มงานช่วงเช้าเนี่ย โดยเฉลี่ยแล้ววันละบ่อก็ยังได้เลยครับ ขุดง่ายครับดินด้านบนก็เป็นร่วนปนเหนียวฮะ จะไม่ค่อยมีทรายครับตรงนี้เนาะจะเป็น ทรายออกเหนียวๆเนาะ แต่ด้านล่างนี้เจอกรวดเร็วมากครับ ดินอย่างนี้นะครับมันก็จะ ไม่พังทลายแล้วก็เรื่องของ จะเก็บกักน้ำได้ดีครับแล้วยิ่งตาน้ำออกเร็วอย่างนี้เนาะ เรามาให้อยู่ใกล้ๆนะครับผม อยู่ใกล้ๆกับเจ้า SK 200 SM เลยคลิปนี้ มาดูการทำงานของเจ้า SK 200 SM ของเราครับผมกับการทำงานวันแรกและบ่อของบ่อนี้ครับผมเนาะ กับโคกหนองนาโมเดล3ไร่ครับ เรื่องประสบการณ์นี่คือว่าโอเคมากๆครับ แล้วก็พวกเราก็ทำงานมาหลาย ร้อยบ่อครับก็ถือว่า เรื่องของรูปแบบการขุดก็ไม่น่าจะมีปัญหาครับ ช่วงนี้ปัญหาติดขัดคือเรื่องสภาพพื้นที่ครับ สภาพพื้นที่สภาพพื้น บริบทแล้วแต่พื้นที่ของมันจะเป็นยังไงเนาะ แปลงนี้ขุดง่ายแปลงนั้นขุดยากครับ เนี่ย แต่ปัญหาคือดินจะติดบุ้งกีครับตรงนี้ รูปแบบบ่อของหรือว่าเรื่องของ รูปแบบของบ่อ ความลึกของบ่อของ ช่างในตำบล ลำดวนก็ออกแบบก็คล้ายๆกันครับ ก็จะมี ถ้าสัดส่วน1:3เนี่ยก็คือบ่อ2บ่อนะครับขนาบข้างด้วย คลองไส้ไก่ครับเนาะคลองไส้ไก่มี2เส้นครับที่เชื่อมบ่อ1และบ่อ2เข้าด้วยกันครับผม แล้วก็จะมีหลุมขนมครกครับ นี่อันนี้คือรูปแบบของบ่อครับผมเนาะ ความลึกก็อยู่ที่ประมาณ6 เมตรครับทุกๆบ่อครับเนาะ นี่คือรูปแบบของบ่อของ ช่างแบงค์กันเนาะช่างแบงค์ที่เป็นช่าง เรียกว่าช่างออกแบบให้กับตำบล ลำดวนครับช่างประจำตำบลลำดวนครับ วันนี้จบแน่นอนครับกับ ชั้นแรกของบ่อที่1ครับผมเนาะวันนี้ ก็เราห่างหายการทำคลิปการขุดรถขุดมา หลายวันครับตั้งแต่ไปขุดแปลง ที่ว่าลงไปแล้วจมครับเนาะลงไปแล้วก็เดินไม่ได้ก็เลยจมก็เลยย้ายกลับมาบ่อนี้ฮะ ดูทุกขั้นตอนครับผมของการทำงานของพวกเรา ทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ กับเจ้า SK 200 SM คันนี้ฮะ นี่นะปัญหาฮะโอ้โห แปลงนี้ก็เก็บเกี่ยวเสร็จก็เจ้าของบอกว่ามาขุดได้เลยครับแต่พวกเราก็รอให้มัน เสด็จน้ำขึ้นมาหน่อยครับเนาะให้มันแห้งนิดนึงขึ้นมาก็ ส่วนว่าด้านล่างคือน้ำออกอย่างนี้คือน้ำมีตาน้ำนี้แต่ก็ ผมว่าก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากนะครับเนาะ ก็พยายามเคลียร์น้ำให้ลงในพื้นที่ต่ำหรือตักน้ำขึ้นมาก่อนก็ได้ครับเอาใช้ ปากปุ้งกีนะครับตักน้ำขึ้นมาครับพอได้ขุดได้เนาะ นี่ก็ยังไม่เห็นเจ้าหน้าที่มาดูครับเจ้าหน้าที่ของ อำเภอครับที่ดูแลเรื่องของ สัดส่วนที่อยู่ตำบลลำดวนครับ ตักแทบจะไม่ได้ใช้แรงเลยครับเพราะว่าดินมันนุ่มมากครับ ดินมันนุ่มครับเนาะเจาะลงไปก็คือดึงขึ้นมาได้เลย กับพละกำลังเหลือๆครับกับเจ้า SK 200 SM ครับ เครื่องคอมมันเร็วครับ4สูบครับ แต่มันปัญหาเรื่องคือ จะติดปากนี่แหละครับ ดินเหนียวก็ติดบุ้งกีนี่แหละฮะ ต้องให้เจ้าของแปลงเนี่ยหาไม้แคะขี้ฟันให้เราแล้วครับ ปัญหาของแปลงนี้ก็จะมีเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับปัญหาของแปลงนี้คือจะมีเรื่องของ หน้ากว้างของบ่อมันแคบครับ หน้าคือหน้าเนี้ยนี่บิ้งนี้แล้วก็บิ้งนู้นครับมันแคบครับ รูปแบบบ่อก็จะชิดไงเพราะว่าแบบเนี้ยบ่อที่หนึ่งเนาะ ก็ ขอบปากบ่อครับ กับขอบปากบ่อนี่ก็จะชิดกับแดนของท่านเนาะ ก็เลยทำให้ฝั่งเนี้ยเป็นคันนาทองคำ ลำบากครับในการเขียนแบบออกมาช่างเขียนบอกว่าให้เราเข้าเหมือนกับ เอาคลองไส้ไก่เข้ามาตรงนี้ฮะแต่มันเข้ามาไม่ได้ครับมันขุดแล้วมันจะเหลือตรงนี้น้อยเกินไป มันจะเหลือเหมือนกับว่ามันจะเหลือ คันบ่อนี่ฮะมันเล็กเกินไปเนาะ แล้วก็มันจะทำเป็นคลองไส้ไก่ไม่ได้ครับเนี่ย ก็เลยแก้ปัญหาโดยการเอา คลองไส้ไก่ออกจากมุมนะฮะมุมนี้แล้วก็มุมนู้นครับ ออกสองมุมครับผม เอาคลองไส้ไก่ออกไปสองมุมแล้วกันเนาะ ก็แก้ปัญหาครับเพราะว่าบางทีช่างไม่ได้มาดูพื้นที่การออกแบบครับก็ใช้แบบตัวเดิมแปะเอา เพราะว่าเป็นสัดส่วน1:3ก็ใช้แบบ ตัวเดิม ก็เลย บางส่วนด้านหน้านั่นคือจะกว้างหน่อยครับแต่ว่า ขยับมาด้านบ่อนี้ก็คือ พื้นที่มันจะแคบเข้ามาครับมันก็เลยมีปัญหาเรื่องของ ขอบบ่อไปชิดกับแดนกันเนาะ พวกเราก็เลยต้องใช้วิธีการ คลองไส้ไก่ออกอีกมุมหนึ่งครับผมเนาะ แต่ที่จะออกมุม ที่จะออกตรงนี้ผมจริงๆออกตรงนี้ฮะออกตรงที่ผมอยู่ตรงนี้เนาะ แต่ต้องไปออกตรงนู้นแทนกันตรงนู้นฮะ นี่ คือปัญหาและอุปสรรคของหน้างานของพวกเราเนาะ และพื้นที่แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันครับ แบบเหมือนกันครับแต่เจอพื้นที่เหมือนกันก็เหมือนกันก็ยากเหมือนกันครับ แล้วก็ปัญหาหนึ่งที่ในการทำงานของเราแปลงนี้ก็คือ เราจะโยนดินได้อยู่สองข้างครับคือข้างนี้ฮะ แล้วก็ข้างนี้ฮะที่โยนออกไปได้มากที่สุดครับเพราะว่าข้างซ้ายกับข้างขวาเนี่ย โยนออกไปได้น้อยมากเพราะว่ามันติดเรื่องของ แดนเขตแดนของท่านครับ ช่วงสุดชั้นแรกก็พยายามจะดึงดินให้ออกห่างจากบ่อเยอะที่สุดครับ เพราะว่าพอเราลงข้างล่างเราจะได้ดึงดินง่ายเนาะ ดันขึ้นมาแล้วไม่ลำบาก ดินกองนี้พวกเราต้องขยับขึ้นมาขยับอีกรอบหนึ่งครับ ใช้เจ้าดินกรวดครับ อ้าว มาอยู่มุมนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ วันนี้พวกเราอยู่ที่ตำบลลำดวนครับ กับโคกหนองนาโมเดล 3 ไร่ครับผม คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ